สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของทำไมเราควรที่จะต้องจริงจังกับการเป็น web Developer สักที พอดีผมเพิ่งไปเจอโพสต์นะครับของพี่ซัมซุงนะครับก็นี่ครับพี่ซัมซุงเนี่ยโพสต์นะครับใน Facebook นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเลยอยากจะทำวิดีโอนะครับมาแชร์นะครับโพสต์ที่พี่ซัมซุงเนี่ย ได้แบ่งปันนะครับเรื่องดีๆนะฮะตรงนี้นะครับใครที่ไม่รู้จักพี่ซัมซุงนะครับบอกเลยว่าพี่ซัมซุงเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งคนหนึ่งเลยนะครับแล้วผมเนี่ยก็ติดตามมานานมากเลยนะครับพี่ซัมซุงเนี่ยก็มีผลงานหลายอย่างนะครับผมแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง Back Idea ด้วยนะครับก็ใครที่อยากจะติดตามพี่ซัมซุงนะครับสามารถที่จะเข้าไปติดตามเพจ Back Idea นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับโอเคทีนี้มาดูโพสต์ที่พี่ซัมซุงเนี่ยโพสต์ไว้นะครับพี่ซัมซุงนะครับโพสต์ว่าทำไมเราถึงต้องมาสนใจและจริงจังกับการเป็น web Developer กันสักทีนะครับตรงนี้พี่ซัมซุงบอกนะครับว่าเพราะว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยทุกอย่างมันอาจจะย้ายมาอยู่บนเว็บกันหมดยังไงล่ะคุณลองคิดดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นสิแล้วจะเข้าใจ ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปเมื่อหลายๆปีก่อนในสมัยที่ผมจำได้ดีว่าเคยมีข่าวว่าสายเว็บกำลังจะตายกันหมดตรงนี้ผมก็เคยได้ยินมานะแบบสมัยก่อนแบบหลายปีที่แล้วนะครับคือเคยมีแบบข่าวว่า web developer เนี่ยกำลังจะตายอะไรเงี้ยนะครับถ้าใครอยู่ช่วงนั้นก็น่าจะเคยได้ยินข่าวกันนะครับ พี่ซัมซุงก็บอกว่าซึ่งนานมาแล้วนะครับนานมากแล้วนะฮะผมน่าจะเคยได้ยินข่าวนี้มาตั้งแต่ผมยังเรียนอยู่มัธยมเลยมั้งนะครับโหนานมากนะครับผมนี่ยังแบบเด็กมากๆอยู่เลยนะครับแต่ว่าข่าวนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะสมัยนั้นสายเว็บหนทางไปต่อมันค่อนข้างจะตันมากนะครับด้วยขีดจำกัดหลายๆอย่างเช่นการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตยังยากมากและความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่ยังช้ามากถ้าเทียบกับทุกวันนี้แถมยังมีขีดจำกัดของเว็บเบราว์เซอร์นะครับที่ล้าสมัยด้วยนั่นเองนะฮะแน่นอนว่าคนก็หันไปทำอย่างอื่นกันหมดนะครับรวมถึงตัวพี่ซัมซุงเองด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในขณะนั้นพี่ซัมซุงก็บอกว่ากำลังอยากจะเริ่มศึกษามันอยู่พอดีนะครับแต่ว่าพอได้ยินข่าวนี้เนี่ยตัวพี่ซัมซุงเองก็เลยเลิกคิดนะครับแล้วก็ไม่เคยกลับไปยุ่งกับมันอีกเลยนะครับก็คือไม่เคยคิดจะสนใจเรื่องของการทำเว็บนะครับก็เลยหันไปเขียนแบบ C C++ นะครับในการทำเกมทำแอปนะครับเขียน Engine เป็นหลักนะครับแน่นอนว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเขียนอยู่นะครับผมทีนี้หลังจากนั้นนะครับทุกคนพี่ซัมซุงก็บอกว่าก็ทำให้เรารู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเว็บเบราว์เซอร์นะครับมีการอัปเกรดและมีการเพิ่มฟีเจอร์มากยิ่งขึ้นนะฮะแถมยังสามารถ unlock ขีดจำกัดที่เคยมีได้หลายอย่างด้วยนะครับอีกอย่างนะครับความเร็วของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็เร็วขึ้นทุกปีนะฮะแถมยังเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นทุกปีด้วยนะครับขนาดทีวีตู้เย็น blah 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 เดี๋ยวนี้มันก็ต่ออินเทอร์เน็ตกันหมดแล้วนะครับผมทีนี้ตัดมาในยุคปัจจุบันนะครับพี่ซัมซุงบอกว่าดูกันสักหน่อยว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างล่ะนะฮะแน่นอนว่าไม่ว่าอะไรทุกวันนี้ก็สามารถทำงานบนเว็บได้หมดแล้วนะฮะยกตัวอย่างเช่น AI นะครับ ML DL IoT 3D AR VR MR แล้วก็อื่นๆนะครับหรือแม้กระทั่งการ coding นะครับก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้บนเว็บกันได้หมดแล้วนะฮะก็ถ้าใครเห็นข่าวนะครับก็คือในส่วนของ VS Code หรือว่า Text Editor ตัวอื่นเนี่ยก็คืออย่างเช่น Code Sandbox อะไรเงี้ยเราสามารถเขียนโค้ดได้บนเว็บเลยนะครับแล้วก็สามารถ run ได้เลยคือแบบสะดวกมากๆนะครับทีนี้ต่อนะครับทุกคนก็คือและถ้าเราลองมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตกันดูสิเช่นความเร็วอินเทอร์เน็ตที่จะต้องสูงขึ้นอีกและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถทำงานบนเว็บได้หมดโดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเลยแถมยัง cross platform อีกต่างหากทำให้มาตรฐานหลายอย่างเนี่ยมันไปในทางเดียวกันมากขึ้นแถมยังลดเวลาในการ develop ลงได้อีกเราก็จะได้เอาเวลาไป design production และสร้าง innovation ใหม่ๆได้มากยิ่งขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับพี่ซัมซุงบอกว่าถ้าเราเปิดใจและลองสังเกตดูรอบๆตัวแล้วเนี่ยเราจะพบว่าหลายอย่างกำลังพยายามย้ายตัวเองไปอยู่บนเว็บกันทั้งนั้นนะครับขนาด VS Code นะครับ VS Code เองเนี่ยก็ยังขึ้นไปอยู่บนเว็บเลยผมเคยทำคลิปไปแล้วก็คือในส่วนของ VS Code ที่แบบเขาทำบนเว็บนะครับสามารถเขียนโค้ดบนเว็บได้แล้วก็ยังมีเจ้าใหญ่ๆอีกหลายเจ้าเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้พี่ซัมซุงก็บอกนะครับว่าลองถามใจเธอดูและลองตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ต้องเชื่อผมนะผมแค่พูดในมุมมองของผมมีใครคิดเห็นต่างกันกับผมก็ต้องขออภัยและสามารถคอมเมนต์แสดงมุมมองได้เลยครับยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเสมอครับหวังว่าโพสต์นี้จะเป็นแนวทางให้กับคนที่กำลังอยากจะเริ่มต้นและหาแนวทางยังไม่ได้ครับ นี่ฮะซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนผมต้องบอกว่าพอผมเห็นโพสต์ของพี่ซัมซุงเนี่ยนะครับจริงๆผมเคยคิดเรื่องนี้มานานแล้วนะก็คือทุกอย่างเนี่ยมันจะย้ายมาบนเว็บหมดคือที่ทุกคนเห็นนะครับทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันทำผ่านเว็บหมดใช่ไหมดังนั้นนะครับไอความรู้สึกที่ผมมองว่าเว็บเนี่ยมันจะตายมันทุกวันนี้คือผมไม่รู้สึกอย่างนั้นแหละมันอาจจะเคยมีข่าวนะครับหลายปีที่แล้วแต่ถ้าทุกคนลองไปถามคนที่ทำงานในวงการเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่ามีแต่คนบอกนะครับว่างานมันเยอะมากทำไม่ทันพยายามหาคนมาช่วยอะไรเงี้ยนะครับลองไปถามแบบโปรแกรมเมอร์ท่านอื่นๆได้นะครับดังนั้นนะครับผมเลยอยากจะบอกน้องๆทุกคนหรือว่าใครที่กำลังจะก้าวเข้ามานะครับเป็นโปรแกรมเมอร์ก็คือเป็น web developer เนี่ยนะครับผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับถ้าทุกคนคิดจะเริ่มตอนเนี้ยคือต่อให้ทุกคนไม่ได้จะเป็น web developer ก็ตามทุกคนสนใจเรื่องของการเขียนโปรแกรมทำแอปอะไรเงี้ยมันก็เป็นเวลาที่เหมาะสมมากครับตอนนี้ที่ทุกคนจะเริ่มลงมือศึกษามันนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ผมจะบอกเลยว่ายิ่งเราคิดได้ไวแล้วเริ่มได้ไวเราจะได้เปรียบหลายๆคนนะครับถ้าทุกคนเข้าใจนะครับทุกคนจะรู้ว่า ถ้าเรามีทักษะตรงเนี้ยการเขียนโปรแกรมเนี่ยทุกคนไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับทุกคนสามารถไปต่อยอดไปทางอื่นได้หมดเลยนะครับดังนั้นผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าให้ฝึกนะครับให้ฝึกฝนตัวเองนะครับอย่างใครที่ยังหาแนวทางไม่เจออะไรเงี้ยผมก็พยายามบอกเสมอว่าการเริ่มต้นนะครับจากการฝึกพัฒนา Website เนี่ยการเขียนโปรแกรมบนเว็บก็เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งที่ดีมากที่อยากจะแนะนำหลายๆคนนะครับหรือว่าบางคนอาจจะสนใจเรื่องของการทำแอปทำเกมอะไรเงี้ยคือก็ได้หมดนะครับแต่อยากให้เริ่มเลยนะครับรู้สึกว่าสนใจด้านไหนเนี่ยก็เริ่มเลยนะครับตั้งแต่วินาทีนี้นะครับผมแล้วมันจะเป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตทุกคนไปเลยนะครับอันนี้พูดแบบไม่ขายฝันนะพูดแบบจริงๆเลยนะฮะก็ตามนี้ครับทุกคนก็หวังว่าโพสต์ของพี่ซัมซุงเนี่ยจะเป็นกำลังใจนะครับเป็นแรงบันดาลใจดีๆนะจากเดิมที่เว็บเนี่ยมันเคยมีข่าวแย่ๆเนี่ยนะครับแต่มาถึงทุกวันเนี่ยมันเริ่มเหมือนแบบมีแสงสว่างนะครับขึ้นมาคือจริงๆมันผมมองว่ามันจะไม่ตายผมรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าผมมองไปที่อนาคตมันยังมีอะไรที่แบบว่ามันสามารถทำได้บนเว็บคือทุกวันนี้มันก็ทำได้แทบทุกอย่างนะครับดังนั้นมันก็เป็นอะไรที่เราควรแบบสนใจนะครับแล้วลองศึกษาดูนะครับก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะเป็น web developer นะครับจงลงมือเริ่มศึกษาแต่วันนี้เลยนะครับคือช่องผมเนี่ยผมสอนไว้เยอะมากเลยนะครับลองไปไล่ดูแล้วกันนะครับพื้นฐานก็อยู่ที่หน้าช่องเลยนะครับก็ลองไล่ดูนะครับคำแนะนำของผมคือเริ่มจาก HTML CSS JavaScript 3 ภาษานี้นะครับแล้วทุกคนก็จะไปต่อยอดเองได้นะครับผมโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ